กลับเข้ามาอยู่กันต่อนะคะกับรายการปาฏิหาริย์แห่งบุญค่ะผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมีอีกหนึ่งทริปในการที่จะไปทำบุญกับอาจารย์
ใช่
นะคะที่อาจารย์จะพาไปทำบุญ
ใช่
ในช่วงของวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
เนี่ยใกล้ถึงแล้ว
ค่ะ
17 ถึง 21ที่บาหลีบุโรพุทโธ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสถานที่เนี้ยอยากให้ไปที่บอกเลยท่านเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยใครที่สนใจนะฮะคือยังมีเวลาอยู่เพราะว่าไม่ต้องทำวีซ่าแต่เพียงแต่คุณต้องมีพาสปอร์ตอย่างเดียวแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ ก็คือถ้าหากว่าคุณมีเล่มพาสปอร์ตอยู่กับตัวแล้ว
ก็ติดต่อได้เลย
ติดต่อโทรหาอาจารย์ได้เลย
เพราะว่า จะเดินทาง17นี้แล้ว
ค่ะ
ที่อยากให้ไปเพราะว่าเหตุผลคือ 1เป็นที่1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ค่ะ ค่ะ
และเราไปกราบไหว้ที่นั่น
อ๋อ
ขอพรที่นั่นเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะกลายเป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ที่ทุกคนบูชาที่ทุกคนอยากจะไปเจอ
ค่ะ
ก็เหมือนกับตัวเราได้ไปซึมซับพลังธรรมชาติที่นั่น
ค่ะ
และสิ่งแรกเนี่ยฮะที่อยากจะ ให้ท่านไปเนี่ยเพราะว่าอาจารย์จะไปสอนกรรมฐานการดูดซับพลังงานธรรมชาติ ในสถานที่ที่สมควรจะได้รับคือบุโรพุทโธซึ่งเป็นดินแดนที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่าคิดว่าเป็นศาสนาพราหมณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พราหมณ์นี่ก็คือใกล้เคียงกับพุทธอยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวังสุลต่าน
ค่ะ
วัดพมนัน
ค่ะ
นะฮะหรือว่าจะเป็น น้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะครับล้วนแต่มีสิ่งสำคัญเนี่ยอย่างในภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มหาเจดีย์พุทโธถูกสร้างขึ้นมา หลายหลายร้อยปีหลายพันปีนะครับนะฮะที่ท่านจะเห็นว่าการวางเรียง
อืม
ของเจดีย์
ของเจดีย์
จะมีลักษณะเป็นธรรมชาติเป็นธรรมะพระเจ้าแฝงอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ คือความว่าง
ค่ะ
ท่านมองไปท่านรู้สึกโล่งสบายโปร่งนั่นคือสัมผัสอานิสงส์ของสถานที่ที่เป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นพระเจดีย์พุทธศาสนานะคะที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สร้างมาจากหินภูเขาไฟด้วย
ครับ ใช่ นั่นแหละครับพลังธรรมชาติงานที่อาจารย์บอกจะรักษาโรคอาจารย์จะสอนกรรมฐานการเดินดินน้ำลมไฟเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียวกับ
ค่ะ
ธรรมชาติและซึมซับเข้ามาและจะมีผลอะไรเกิดขึ้นณวันนั้นท่านจะได้สัมผัสด้วยตัวท่านเอง
อืมค่ะ ค่ะ
ว่ามันแตกต่างจากการนั่งสมาธิ อย่างไหนบ้างเพราะทุก concept ที่อาจารย์สอนเนี่ยจะมี
อืม
concept ของการนั่งสมาธิและสัมผัสได้จริง
ค่ะ ค่ะ
2ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้คือวัดพรหมนันท์เป็นมรดกของโลกนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นที่รวมนะฮะของเทพเทวาทางศาสนาพราหมณ์เพราะฉะนั้นผู้ที่มี
อ๋อ
ร่างองค์หรือว่าจะนับถือพระแม่อุมาพระศิวะพระพิฆเนศต้องมาที่นี่
ค่ะ ค่ะ ควรอย่างยิ่ง
ต้องไม่ต้องควรอย่างที่ต้องมาที่นี่เพราะที่นี่เป็นจุดกำเนิดสิ่งที่พระศิวะสิ่งที่พระกฤษณะสิ่งที่พระนารายณ์สิ่งที่
ต้องเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
พระแม่อุมาสิ่งที่พระพิฆเนศ
ค่ะ
ได้อยู่ที่นี่กำเนิดเกิดขึ้นที่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะถูกดึงดูดร่างไหนที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์
ค่ะ
นะฮะที่ถึงเวลานะฮะต้องมีมาในทริปนี้แน่นอน
คือยังไงก็ต้องมา
อาจารย์บอกล่วงหน้าว่ามีมาแน่นอน
ค่ะ
นี่คือการ พูดไปล่วงหน้า เพราะฉะนั้นคนที่ศรัทธาก็อยากให้มา
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มาที่นี่บ่อย
ค่ะ
นะฮะไม่รู้จะจัดครั้งหน้าจะมาบาหลีบุโรพุทโธอีกเมื่อไหร่
เมื่อไหร่อืม
นะแต่ครั้งนี้เนื่องจากเป็นเทศกาลเข้าพรรษาด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นเดียวฉันใดฉันนั้น ท่านก็จะอยู่ในสถานที่นั้น แล้วเราไปขอพรท่านนึกดูดิในช่วงเข้าพรรษา เราจะได้รับพรจากของจริงไหมล่ะ
อืม ค่ะ
นี่ฉันใดฉันนั้นเพราะเทพเทวาจะสิงสถิตอยู่นะ ตรงจุดนั้นไม่เดินทางไปไหนเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับพระเหมือนกับสิ่งคำสอนของพระพุทธองค์
ค่ะ
ได้บัญญัติไว้ว่าเข้าพรรษาพระภิกษุสงฆ์จะต้องบำเพ็ญเพียรยังไง
ค่ะ
เทพเทวาก็ฉันใดฉันนั้น
ค่ะ
นี่คือเหตุผลอีกหนึ่งข้อ คนที่ดูรายการในวันนี้จึงเข้าใจเหตุผลมากกว่า เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์อธิบาย และนี่คือวังสุลต่าน
อืม
วังสุลต่านเนี่ยเห็นศิลปะของเขาไหม
ค่ะ
เหมือนวัดไหม มันไม่เหมือนไม่ให้วังเลย
เหมือนค่ะ
นั่นแสดงว่ากษัตริย์สุลต่านในสมัยนั้น
อ้อ
ได้ศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างยิ่งนัก
ค่ะ อืมก็เลยมีการนำเอาศิลปะต่างๆที่เป็นวัดเข้ามา
นั่นเอง ใช่นี่รถม้าเห็นไหม รถม้าของกษัตริย์สุลต่านของสุลต่าน
ค่ะ ค่ะ
ว่าสวยสดงดงามขนาดไหน
ค่ะ
และขึ้นต้นว่าบาหลีบุโรทุโธนะท่านรู้อยู่แล้ว แต่บางคนว่ามันเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่พุทธมันไม่ใช่ มันเกี่ยวกับพุทธนะ พราหมณ์นี่ก่อนจากพุทธ
อืม ก็คือพุทธนั่นแหละ
นั่นเองใช่ครับต้องเข้าใจลึกซึ้ง
แต่ว่าเป็นอีกแขนงหนึ่ง
มันเหมือนกันเลยอะครับ
เหรอคะ อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งที่พ่อศิวะไม่ว่าจะเป็นพ่อศิวะ พ่อพิฆเนศนะเทพทางพราหมณ์ที่พระแม่อุมาก็ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
และตรงนี้คือวัดตัมมะสิริง คือวัดที่เขาไปอาบน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เหมือนเช่นอาบ
ค่ะ
น้ำที่ พระแม่ คงคา
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ที่อินเดีย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ที่นี่เป็นน้ำที่สะอาดเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าอาจารย์จะทำพิธีอาบน้ำตรงนี้อาบน้ำเสริมบารมีตรงนี้
คือสำหรับผู้ที่ไปร่วมทริป
ใช่ผู้ที่ไปให้เตรียมชุดไปด้วยที่อาจารย์บอกซึ่งทุกทีเนี่ยเขาจะไม่ให้อาบกันนะ
อืม ค่ะ
แต่ทริปนี้อาจารย์ได้ติดต่อ
ขออนุญาตแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะพิเศษมากกว่าคนอื่นที่ไป
ขออนุญาต นะครับ ใช่ นี่คือทริปที่จะเกิดขึ้นก่อนพม่าคือเดือนนี้วันที่ 17นี้แล้วยังมีเวลาอยู่อีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3-4 วัน
ค่ะ
นะสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าบุญกรรมตามแต่งหรือวาสนายังไงอาจารย์ก็มาบอกข่าว
ค่ะ
อยากให้ไปนะครับ
ค่ะนะคะนี่เห็นไหมว่าแม้แต่ชาวต่างชาติ
ใช่ครับ
นะคะที่มีศรัทธา
ใช่ครับ
ในศาสนาพุทธและพราหมณ์
นั่นแหละฮะ
ก็ล้วนแล้วแต่ก็จะคือไปอยู่ร่วมกันณสถานที่แห่งนี้นะคะเอาผู้ชมค่ะยังไงใครที่สนใจนะคะเราจะไปกันวันที่
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
17 จนถึง 21 กรกฎาคมนี้แล้ว
ใช่ครับ
นะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ 093-924-5645 096 นะคะ 241 2419359 นะคะ ฟังอ่ะไม่ทันจดเอาไว้หรือว่าถ่ายรูปเอาไว้
ครับผม ครับ
นะคะ แล้วก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะว่าทริปในครั้งนี้ก่อนที่จะไปพม่า
ครับ
นะคะ สามารถที่จะไปร่วมทริปกับอาจารย์ได้อย่างไร
อ่า
จะต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างไรเดินทางอย่างไรยังไงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่กินที่พักอย่างดีนะฮะเราบินเครื่องบินเนี่ยห้ารอบนะสี่ห้ารอบครับบินเครื่องบินตลอด
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นั่งเครื่องตลอด
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยถึงความลำบาก
ครับผม
นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่บอกอุ๊ยตายละ ไปทริปพม่าแล้วอ่ะ ทริปนี้ไปได้ไหม
ไปได้ครับ
ไปได้นะคะ
ครับผมแล้วแต่ท่านเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
จะพิจารณาครับผม
นะคะ ค่ะ ไม่ว่าคุณเนี่ยอยากจะไปทริปไหนก็ตามนะคะก็สามารถที่จะได้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
เพียงแค่โทรเข้ามาสอบถามนั่นแหละ ย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ 0939245645 นะคะ แล้วก็ 096 ค่ะ 2419359 นะคะ โทรเข้ามา 2 เบอร์นี้ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะมารับสายหน้าไมค์กันแล้วนะคะสำหรับสายโฟนอินของเราในช่วงนี้ใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะผู้ชมค่ะ 2 เบอร์ของเรานะคะ 029354483 และ 029354983 นะคะ โทรเข้ามาถ้าหากว่าติดเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าหลาย ๆ ท่านบอกว่าโอ้ยโทรไม่ติดเลย คนโทรเยอะจังเลยนะคะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ส่งข้อความเข้ามาหาเราได้นะคะ พิมพ์ T2 ค่ะ เว้นวรรคนะคะ ตามด้วยข้อความของคุณ ชื่อนามสกุลก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่คุณต้องการที่จะให้อาจารย์ช่วยไขข้อข้องใจ หาทางออกให้กฎแห่งกรรมต่างๆนะคะ ส่งเข้ามาที่ 4827783 ค่ะ แต่ตอนนี้เราจะมารับสายกันแล้วนะคะ สวัสดีคุณวิภาพรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณวิภาพรค่ะ เสียงดังนิดนึงเนาะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ค่ะเสียงดังฟังชัดมากนะคะ มีคำถามอะไรอยากจะถามอาจารย์คะ
อยากจะถามว่า ทำไมแบบพ่อแม่แฟนเขาถึงได้ไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เราก็ช่วยเหลือเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะคะ คุณวิภาพรเสียงเบามากเลยอะค่ะ
คืออยากถามว่า ทำไมคือพ่อแม่แฟนถึงได้ไม่ชอบเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ ทำไมคุณพ่อคุณแม่ของแฟน ถึงไม่ชอบในตัวของคุณวิภาพร
คุณวิภาพรอาจารย์พูดได้ไหม
ได้ค่ะได้
ได้ทุกเรื่องไหมครับ
ทุกเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็ทำว่าหนูทำดีแล้วนะ
ไม่เป็นกรรมกับอาจารย์นะ อะไรฮะ
หนูว่าหนูทำดีกับพวกเขาแล้วนะ
โอเค คุณวิภาพรฟังอาจารย์แล้วเนี่ยพิจารณานะ
ค่ะ
ครับอย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์อาจารย์หม่อมอยากจะพูดตามภาพที่เห็น นะฮะว่าอาจารย์เห็นอะไร คุณวิภาพรครับ
ค่ะ
สิ่งแรก ที่อาจารย์เห็น คือเห็นคุณวิภาพรเนี่ยชอบไหว้พระ ใช่หรือไม่
ค่ะ
ชอบขอพรใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ครับนั่นคือสิ่งที่เห็นภาพแรกภาพที่สอง อาจารย์เห็นในปัจจุบันเนี้ย นะครับขอโทษครับคุณพ่อแม่ยังอยู่ไหม
พ่อแม่พ่อหนูเสียแต่แม่ค่ะหนูยังอยู่ค่ะแต่ว่าร่างกายท่านก็ไม่ค่อยจะดีอะค่ะ
โอเคนะครับคุณวิภาพรถามนิดหนึ่ง นะฮะ ระลึกกลับไปในชาติเนี้ย มีความคิดกับคุณพ่อคุณแม่อย่างไรบ้างที่ผ่านมา
ก็เหมือนกับเคยทำให้พ่อกับแม่เคยเสียใจอะค่ะ
แล้วยังไงต่อ ความคิดนั้นเนี่ย คิดว่าน้อยใจท่าน คิดแทนท่านเองว่าท่านไม่รักท่านอย่างงู้นอย่างนี้ ครับ
ประมาณนั้นน่ะค่ะ <chuckles>
ครับ นี่คือภาพที่สองที่อาจารย์เห็นในปัจจุบันกรรม นะฮะสองเรื่องนะ
ค่ะ
ครับเรื่องที่สามเป็นภาพจากอดีตชาติ อันนี้คืออดีตชาติแล้วนะฮะ อดีตชาติคุณวิภาพรเนี่ย มีกรรมกับผู้หญิง ในเรื่องของ ความรัก หมายถึงว่าผู้ชายคนเดียวกันที่เราชอบ เรามีกรรมกับผู้หญิงและผู้ชายผู้ชายเนี่ยหนึ่งคนเราชอบผู้ชายคนนี้และเพื่อนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยอะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบด้วยกัน เรามีคำพูดบางอย่างในอดีตชาติทำให้เขาเข้าใจผิดกันเพื่อที่จะ นำความรักนั้นกลับมาหาเรา
ค่ะ
นี่คือกรรมจากอดีตชาตินะ
ค่ะ
หนึ่งเรื่องบวกกับกรรมปัจจุบันที่อาจารย์เห็นตะกี้นี้อธิบายแล้วสองเรื่อง จึงส่งผลไปยังให้ครอบครัวของคุณวิภาพรที่แต่งงานอยู่ด้วยคือพ่อแม่ผู้ชายต่างๆแม้กระทั่ง ออกไปในสังคมข้างนอกเลยนะ
ค่ะ
จะมีคนอิจฉา มีคนไม่ชอบมีคนที่ กันนะกันแหนคือไม่ชอบอะแสดงสีหน้าหรือคำพูดอะไรออกมาเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นั่นเองนี่คือกรรมทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณวิภาพรเนี่ยไม่ใช่ไม่รักพ่อแม่สิ่งที่คุณดูแลอยู่ทุกวันนี้คือแม่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
พยายามที่จะขออโหสิกรรมกับท่านทุกเทศกาลและพยายามที่ดูแลท่านให้ดี และอธิษฐานบอกว่าหากข้าพเจ้าเคยมีกรรมกับพ่อแม่ในอดีตชาติ ในปัจจุบันชาติมีกรรมกับคุณพ่อชื่อนี้คุณแม่ชื่อนี้ ในปัจจุบันที่ผ่านมาในเรื่องของมโนกรรมคือความคิด นะครับในเรื่องของคำพูดวจีกรรมข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ค่ะ
เวลาทำบุญให้อธิษฐานแบบนี้นะ
ค่ะ
และดูแลคุณแม่นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของกรรมในอดีตชาติให้ฟังดีๆนะ
ค่ะ
กรรมในอดีตชาตินั้นให้บอกว่าหากในอดีตชาติข้าพเจ้าเคยมีกรรมกับผู้หญิง ที่ทำให้เขาไม่เข้าใจกับคนที่เขารัก
ค่ะ
เปรียบเสมือนการแย่งชิงความรักของเขามา ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้พูดงี้นะ
ค่ะ
ขอให้ท่านอโหสิกรรมกับข้าพเจ้าด้วย เรื่องที่สามคือเรื่องของการไหว้พระขอพรนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะฮะให้อธิษฐานว่าพรใดที่ข้าพเจ้าเคยขอพรไหว้พระมาตลอดในชาตินี้และข้าพเจ้าเป็นคนที่อยู่ในไม่สร้างความลำบากใจคือเป็นคนดีในชาตินี้ สิ่งนี้บัดนี้เวลานี้ข้าพเจ้าขอเบิกพรนั้นใช้พรของข้าพเจ้าความดีของข้าพเจ้าเนี่ยให้มาเป็นที่รัก ในตัวของข้าพเจ้าให้มาเป็นที่รักของทุกคนรอบข้างข้าพเจ้าให้เห็นข้าพเจ้าแล้วเมตตากรุณาข้าพเจ้าอย่าได้เกียรติได้ชังข้าพเจ้าอีกต่อไปทั้งหญิงและชาย นะครับ
ค่ะค่ะ
3 ข้อนี้ ฮัลโหล
ค่ะค่ะขอบคุณ
นะคะ
ถ้าคุณวิภาพรทำได้ตามที่อาจารย์พูดทบ3ข้อนี้เรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
3 เดือนกว่าก็จะเห็นผลแล้ว ถ้าทำได้นะ
ค่ะ
ครับ
นะคะคุณวิภาพรลองไปปฏิบัติตามที่อาจารย์บอกดูนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับโชคดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาล่ะรับสายต่อไปกันเลยดีกว่านะคะกับคุณสุรภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสุรภาค่ะมีคำถามอะไรจะถามอาจารย์คะ
อ๋ออาจารย์คะเผอิญว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องชีวิตการงานนะคะตอนเนี้ยหนูออกจากงานบริษัทแล้ว
โอเคอาจารย์พูดเลยได้ไหม
ทีนี้หนูทำการค้าขายอยู่แต่หนูเข้าใจว่า
โอเคไม่ต้องพูดแล้วอาจารย์รู้แล้วอาจารย์ขอพูดได้ไหมครับ
ได้
ได้ทุกเรื่องไหม
คุณสุรภาสวัสดีค่ะได้ยินไหมเอ่ย คุณสุรภา เหมือนว่าจะสายหลุดค่ะอาจารย์
โอเค สงสัยยังไม่ถึงเวลาเขาไม่ให้อาจารย์พูดแน่เลย
เหรอคะ
พอเราเห็นปุ๊บเราจะพูดเลยเนี่ย
อย่างนี้ถ้าดูระหว่างนี้ไม่ได้
อะไรฮะ
ถ้าหากว่า พูดถึงเรื่องของเขานะตอนนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
คือ มันก็ไม่สมควร
ไม่สมควร
ใช่ครับเพราะว่าเรายังไม่อนุญาตขออนุญาตเขา
ค่ะ อืม
เพราะว่าการเปิดกรรมของอาจารย์เนี่ยบอกทุกท่านเลยอาจารย์ต้องขออนุญาตก่อน
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องของความลับสวรรค์
ค่ะ
เรามาทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนา
ค่ะ
โดยนำเรื่องกรรมเนี่ยมาเป็นแนวทางในการเผยแพร่ศาสนา
ค่ะ
เพราะบางเรื่องบางชีวิตเนี่ยบางอย่างเนี่ยแม้อาจารย์รู้อาจารย์ก็ไม่ได้บอกกับทุกคน
ค่ะ
เพราะว่าต้องถึงเวลาก่อนมันขึ้นอยู่ท่านทำบุญทำกรรมอะไรมาด้วย
ค่ะ
นี่คือบอกเหตุบอกผลไงฮะ
ค่ะ
ครับผม
นะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าใครที่มีเรื่องราวอยากจะสอบถามอาจารย์นะคะสามารถส่งข้อความเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะพิมพ์ที่2เว้นวรรคนะคะตามด้วยชื่อนามสกุลของคุณค่ะแล้วก็ตามด้วยข้อความนะคะเรื่องของกฎแห่งกรรมต่างๆหรือว่าเป็นเรื่องที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่ณตอนนี้นะคะส่งเข้ามาค่ะที่
ครับ
4827783 นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อแน่นอนค่ะ